สนับสนุนโดย ใหม่ Isuzu D-Max Magic Eyes ทะยานต่อให้โลกตาม
สมัครสมาชิกนิตยสารออโต้คาร์ไทยแลนด์รับฟรีกระติกน้ำออโต้คาร์โทร ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง สาม แปด แปด ห้า ศูนย์ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสัปดาห์นี้กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับต้องบอกว่าโหตั้งแต่คราวแล้วนะที่พามาดูรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับจำได้ไหมคันสีแดง อี สามสิบ อาจจะไม่ค่อย ยังไม่ค่อยอินเท่าไหร่นะสำหรับผม เพราะว่าในช่วง ผมอยู่สักม.ปลายเนี่ย มีเพื่อนคนหนึ่งจำได้เลยว่าขับรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู แล้วก็เป็นรุ่นที่วันนี้เดี๋ยวจะเอามาคุยกันก็คือขยับขึ้นมาเป็นรุ่น ที่รหัสตัวถังเรียกว่า อี สามสิบหก นะครับหรือว่าบ้านเราเรียกกันติดปากชอบตั้งชื่อรุ่นบ้านเราอ่ะหน้าตาไงก็เรียกตั้งชื่อรุ่นเหมือนกัน อี สามสิบหก ในบ้านเราก็เรียกกันว่าเป็นนกแก้วนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ในบ้านเราเนี่ยจะเป็นตัวถังแบบสี่ประตูนะครับถามว่าบอดี้คูเป้สองประตูมีไหมมีนะครับมีแต่ไม่ค่อยเห็นกันมากนัก ที่เห็นเป็นสี่ประตูเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยราคาจำหน่ายเนี่ยก็ คร่าวๆถ้าผมจำไม่ผิดนะถามจากน้องที่เขาเป็นเจ้าของรถเนี่ยแล้วก็เขาบอกว่าพี่ตอนนั้นเนี่ยสมัยเราเรียนอยู่ม.ปลายเนี่ยนะมันน่าจะประมาณสัก ล้าน ประมาณล้านกว่าบาท สำหรับในเวอร์ชั่นปกตินะ แต่ถ้าเวอร์ชั่นที่วันนี้ต้องบอกว่าคนเล่นรถ บี เอ็ม ต้องบอกว่าไม่ใช่ทางผมผมก็ต้องถามเขาเขาบอกว่ามันยากจริงๆ อี สามสิบหก ที่เป็น M แท้ๆนะครับคูเป้ เขาบอกว่าน่าจะ ตอนป้ายแดงตอนนั้นน่าจะประมาณสามเท่าถ้าตีว่าป้ายแดงของรุ่นปกติล้านสอง ตัว เอ็ม สาม ก็น่าจะประมาณสามล้านหก ก็ต้องขยับขึ้นไปอีก นะครับ แต่ราคาวันนั้นสามล้านหกเราตัดทิ้งไปก่อน วันนี้ มีเขาบอกเอางี้มีคนบอกไอ้เขาบอกเนี่ยเดี๋ยวจะหาว่าผมชอบว่าผมจะไม่พูดเองนะมีคนที่เขาอยู่ในแวดวงนี้เขาบอกว่า มีรถแท้อยู่คันหนึ่ง นะครับคำว่ารถแท้เลยคือ มันมา ออกมาจากโรงงานมันเป็นอย่างเงี้ย บอดี้คูเป้รหัสเป็น M แท้ๆทุกอย่างเป็น M หมด ถ้าเราบอกว่าตอนนั้นเมื่อประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ต้นๆนะปีเพราะว่าบอดี้นี้มาจากช่วงปี หนึ่งเก้าเก้าสอง ถึง หนึ่งเก้าเก้าห้า โดยประมาณ ตอนนั้นเนี่ยสามสิบปีที่แล้วอ่ะประมาณ สามผมให้ประมาณสามล้านหกแสนบาท วันนี้เอาตีว่าสี่ล้านก็ได้ วันนี้ รถแท้เขาบอกว่ามีเจออยู่หนึ่งหน่วยนะครับ เจ้าของไม่ได้ตั้งราคาไว้เพียงแต่บอกไว้ว่า ถ้าต่ำกว่าสี่ล้านบาทไม่ต้องมาคุยนะ ถ้าขั้นต่ำคิดว่าในกระเป๋าในใจมีสี่ล้านเข้ามาคุยอยากได้เป็นเจ้าของรถแท้เดี๋ยวมาคุยกัน นะครับเนี่ยก็เป็นเป็นเรื่องที่ อยากให้เห็นว่า จริงๆแล้วมูลค่าของรถในสมัยที่ตอนมันเป็นป้ายแดงอ่ะ กับเวลาผ่านไปเนี่ยมันมีโอกาส สูงกว่าตอนเป็นป้ายแดงด้วยซ้ำขึ้นอยู่กับสภาพ สภาพภายนอกสภาพภายในสภาพเครื่องประวัติการดูแลรักษาที่มาที่ไปนะครับว่ามันเป็นยังไง และแน่นอนมันไม่จบหรอกเพราะคนที่เอามาอย่างรถคันนี้เดี๋ยวราคารถมันมาเท่าไหร่แล้วเจ้าของทำไปอีกเท่าไหร่เพราะว่าอะไร มันเหมือนกับมีความสุขที่ได้ได้ทำให้มันสมบูรณ์มากขึ้นแล้วก็ตรงกับลักษณะการใช้งานลักษณะการขับขี่ของตัวเองเดี๋ยวคราวหน้า มาเดินดูกันแล้วจะมาเฉลยให้ฟังว่ารถคันนี้ราคามันอยู่ที่เท่าไหร่ คราวหน้าครับ
ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือสาระของรายการรู้เรื่องรถกับพัฒนเดชท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับขับรถกันใจเย็นๆครับแล้วก็ให้อภัยกันและกันจะได้เดินทางกันอย่างสนุกสนานและปลอดภัยวันนี้เวลาของรายการรู้เรื่องรถกับพัฒนเดชก็หมดลงแล้วกลับมาพบกันได้ใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ